ชุมชนคุณธรรมบ้านพักทัน วัดโคนอน ลานธรรม ลานวิถีไทย จังหวัดสิงห์บุรี ต้นแบบปี 2565 วัดโคนอน ร่วมกับชุมชนบ้านพักทัน ขับเคลื่อนดำเนินงานชุมชนคุณธรรม โดยยึดมั่นตามหลักคำสอนของศาสนา
วันนี้รู้สึกมีความภาคภูมิใจ ที่องค์กรศาสนสถานเป็นสถานที่ที่ให้ความรู้ และเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ และทางชุมชนคุณธรรม บ้านพักทันวัดโคนอนของเรา เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้หลักพลังบวร วัดบ้านโรงเรียน ซึ่งวัดโคนอนเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นศูนย์รวมจิตใจ มีหลวงพ่อหินศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนในชุมชน และอาตมาภาพเป็นผู้ทางนำจิตวิญญาณทางพุทธศาสนา โดยนำหลักธรรมศีลธรรม หมู่บ้านศีลห้า หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาประยุกต์เสริมสร้างให้สังคมมีคุณธรรม ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์และร่มเย็นเป็นสุข ทางชุมชนคุณธรรมวัดโคนอนนั้น ได้เน้นหลักพลังบวรวัดบ้านโรงเรียนมีส่วนร่วม ในการสร้างให้สังคมร่มเย็น มีความรู้คู่คุณธรรม เช่น ประเพณีสงกรานต์ประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา โครงการเลิกเหล้าลดละอบายมุขมีบุคคลต้นแบบ ผู้นำชุมชนต้นแบบ ครอบครัวต้นแบบ และเยาวชนต้นแบบ ชุมชนของเราอยู่อย่างมีความสุขเป็นกิจกรรมที่เราได้รับสนับสนุนจากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม และวัฒนธรรมจังหวัดสิงห์บุรี เป็นพี่เลี้ยงให้การสนับสนุนทางด้านโครงการกิจกรรมต่างๆ เรื่อยมา ถือว่ารางวัลที่เราได้เป็นชุมชนคุณธรรมต้นแบบประจำปี 2565 นั้น ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี และส่งเสริมกิจกรรมคุณธรรมให้กับสังคมแบบยั่งยืน
กินเหล้าเมื่ออายุ 18 ปี ที่กินอยู่จนประมาณ 20 กว่าปี 25 ปีตื่นประมาณตี 5ก็ต้องเกิบก่อน <laughs> อัดไว้จึงเกิบนำเนี่ยไปทำอย่างเงี้ยกระแสเนี่ยไปขอร้องใครทำกิจกรรมทางอำเภอสั่งเนี่ยไม่มีใครมาเขาก็ไม่เชื่อมั่นเลย
ไม่ค่อยเข้ามั่นใจ
เปลี่ยนเลยลูกพ่อลูกขออะไรอย่างไรไหมบ่อยพ่อลูกเล่าตอนนี้ว่าถ้าเกิดเรายังกินอย่างเงี้ยลูกก็ไม่ทันคนอื่นเขาลูกส่งลูกเรียนเราไม่เป็นยาเงินที่ไหนค่าเหล้าค่านี้เข้ามาคิดเลยแล้วกลับมานอนคิดเรากินไปเงี้ยกี่ปีกี่ปีคิดลูกก็ไม่จบ แม่ส่งคนเดียวภาระเยอะไหนจะพี่ไหนจะน้องก็เลยจัดโครงการเลยพักทันพักตับ
เขาก็ให้กำลังใจพ่ออย่างนั้นพ่ออย่างนี้
ตอนนี้ยังกับฟ้ากับดิน
พอรู้ว่าเลิกเหล้าได้โอ้ลูกเต้าดีใจร้องห่มร้องไห้กัน
โอ้โหนี่สุดเมียจะได้ผัวใหม่ ตอนนี้แฟนเนี่ยพอเราเลิกเหล้าก็ถือว่ามีแฟนใหม่ไอ้คนเก่าไม่มีแล้วทีนี้ก็มีรับผิดชอบครอบครัวแล้วก็ดูแลในครอบครัวดี เขาเรียกกำนันคนใหม่ตื่นตี 5แต่ว่าไม่ได้ไปกินเหล้าแต่วิ่ง
เป็นต้น ในสุดท้ายนี้อาตมาภาพก็ขออวยพรให้ทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้ชุมชนของเรานั้นเป็นบุคคลต้นแบบ เป็นหลักศูนย์การเรียนรู้ให้กับชุมชนอื่นๆและเรายังแบ่งปันให้กับชุมชนอื่นๆนั้นเป็นด้วยกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมขอเจริญพร